ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัว สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้พาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้วจ้าเรามาตำส้มตำกันนะคะมาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมที่เตรียมเอาไว้จ้า ส้มตำมะละกอจ้ะวันนี้มีมะละกอถั่วกระเทียมพริกแห้งพริกสดมะเขือเทศที่เราเก็บมาจากในเรือนกระจกด้วยแล้วก็ซื้อมาด้วยนะคะมะนาว เส้นขนมจีนน้ำตาลชูรสถั่วลิสงปลาร้าวันนี้จะตำรวมมิตรนะจ๊ะ นี่ต้องขอบคุณสุดที่รักค่ะถึงเขาไม่ไม่ชอบทานแต่เขาก็ซื้อมาให้นะคะมีหอย ปลาหมึกแล้วก็กุ้งจ้ะ ไก่อบนะคะอบเพิ่งเอาออกจากเตาอบมาอันนี้ก็จะเป็นของคุณพี่โบด้วยส้มตำเดี๋ยวจะตำให้คุณแลมโบ้ด้วยหลังจากที่เขากลับมาจากทำงานแล้วนะจ๊ะตอนนี้เรามาตำแซ่บๆนัวๆของเราก่อนจ้า ผักกาดหอมชอบเส้นขูดค่ะ พริกแห้งจ้า พริกสด กระเทียม ตอนนี้เสียงดังหน่อยนะคะตั้งน้ำต้มขนมจีนแล้วก็จะลวก หอยปลาหมึกกุ้งจ้ะ ตอนแรกว่าจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ นี่ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะ ก็จะใส่นิดหน่อย เอาไปเข้าเวฟมานะคะเพื่อ ให้เขาไม่แข็งค่ะ ชูรสจ้า ถั่วลิสงนะคะ อยากจะใส่ค่ะ ตามรวมมิตรเลยค่ะวันนี้ นิดหน่อยนิดหน่อย ตามรวมมิตรทะเล เขือเทศ นี่มะเขือเทศจากเรือนกระจกนะจ๊ะ ลืมตำถั่วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถั่วเอาออกจากตู้แช่มันนิ่มอยู่แล้วจ้ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าจ้ะ ยี่ห้ออะไรก็ใส่ไปค่ะ <laughs> ขอให้มันมี อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะจ๊ะ นิดหน่อยก่อนค่ะ อันนี้ก็ยี่ห้ออะไรไม่มีชื่อไทย น่าจะนัวสีเข้มข้นจ้ะ อืม อืม ทำไมมันหอมแบบนี้ เส้นจ้ะ หอมมากค่ะ แอบชิมไปแล้วจ้ะพี่น้อง เผ็ดได้ใจค่ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ ใส่กุ้ง ปลาหมึกแล้วก็หอยที่เราลวกมาแล้ว คือเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เอาไปลวกน้ำอุ่นอีกทีนึงจ้ะ ใส่ไปแล้วไม่ตำนะจ๊ะ เดี๋ยวหอยเละ <laughs> หอยมันเละง่ายนะคะ โอ้โห ทานได้หลายมื้อเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องตำให้คุณแลมโบ้ต่อจ้ะ ส้มตำทะเลสามรสจ้า ไก่อบจ้า ขนมจีนเหนียวนุ่ม กะหล่ำม่วง พริกหยวก กะหล่ำหัวแหลม แตงกวา แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ตามด้วยแองซีระ หรือว่าผักติ้วสวีเดนที่อยู่ในครัวของเราจ้า จ้า นี่นะคะ มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันอยู่ในกอสตรอเบอรี่ค่ะ เอามาปลูกไว้ ในครัว เก็บบ่อยมากค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งแจกยิ่งได้ ไปค่ะ ไปทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า น้ำดอกไม้จ้า น้ำดอกไฟเออร์วีด อู้เย็นชื่นใจ มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกัน แซ่บแน่นอนจ้าตำเองกินเอง ไม่แซ่บก็ปรุงเอาจ้ะ อือเห็นจืดๆ สีซีดๆ เผ็ดค่ะ ซัวในจานเลยจ้ะ Till min älskling. Till min älskling ก็คือ อันนี้ เอาไว้ให้ที่รักของฉัน <laughs> เผื่อลูกๆของคุณเลมโบ้ดูอยู่ <laughs> เขาจะได้รู้ว่าอันนี้ไว้ให้พ่อเขา <laughs> แห้งค่ะ อืม ชอบอบแห้งค่ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณลัมโบ้ทานน้ำปลาแล้วเด้อ <laughs> ตั้งแต่ ทานผัดถั่วงอก เดี๋ยวนี้ทานน้ำปลาแล้ว วันนี้ก็เลยอบด้วยน้ำปลาค่ะ เขาไม่ได้กลิ่นแต่เขาได้รสชาติ อร่อยจะแห้ง อืม แองซี่เหรอ แองก็คือทุ่งหญ้า ซีเหรอก็คือเปรี้ยว ผักเปรี้ยวในทุ่งหญ้า ผักติ้วฝรั่งจ้ะ โอ้ my god มีเก็ตก็อตอร่อยมากมาก ช่วงนี้ทำคลิปนอกบ้านไม่ได้นะคะ ขออนุญาต จัดรีวงรีวิวในบ้านค่ะ คนทำคลิปก็อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะมีคลิปมาป้อนเรื่อยๆ เผื่อมีคนติดตามโฆษณาก็จะได้เงินเพิ่มบ้างค่ะ ได้เป็นค่าหมากค่าพลูให้แม่จ้ะ คลิปที่แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่อย่าดราม่านะคะ <laughs> ผักกาดหอมไม่โกรธค่ะ ก็เข้าใจ คุณเขาเขียนมาว่า ผักกาดหอมมีความสามารถหลายอย่าง เก่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าไม่อยากให้ทำคลิปกินบ่อย ไม่อยากให้กินโชว์บ่อย อย่า อย่าทำเหมือนเมีย เมียฝรั่งทั่วไป <laughs> ก็อยากให้เข้าใจเมียฝรั่งด้วยนะคะ การกิน คนอื่นเขากินโชว์เขามีของโชว์ค่ะ ผักกาดหอมแค่กินแบบว่าแนะนำแบบตามวิถีชีวิตที่ดูแลตัวเองได้ค่ะ อืม คนอื่นเขากินของดีราคาแพงค่ะ เราก็แอบปลื้มแอบ ชมเขา ของเราได้กินแค่นี้ก็บุญ บุญหัวแล้วจ้ะ เป็นบุญเหมือนกันอ่ะ ตอนนี้ก็ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ให้คนอื่นดูแลคนอื่นมา ตลอดชีวิต <laughs> พอมาถึงตอนนี้ก็ เราก็ได้รับผลบุญ อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ ครบหรือยัง นี่ ผักกาด ไก่แห้งๆอร่อยจ้ะ ละลายในปาก ขอหัวหนึ่งนะคะ <laughs> เมื่อกี้มันเป็นเศษจ้ะ <laughs> มืดแล้วค่ะด้านนอกอากาศไม่มีแสงสว่างอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ถ้าปล่อยให้ตัวเองเหงาจิตใจก็จะมืดตามอากาศจ้ะ <laughs> ดีที่ได้ทำคลิป ก็เป็นงาน ของเราไม่เหงาด้วยค่ะแล้วก็ได้แบ่งปันวิถีชีวิตมาถึงพี่น้องด้วยจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมาจ้ะ กินไปคุยไปเนาะ อืม อืม <laughs> กะหล่ำบ้านเขาแข็งแข็งค่ะ ชอบ ชอบมากค่ะไก่ คุณสามีก็ชอบซื้อ ตอนนี้มีสามตู้แช่นะคะ ในโรงในโรงรถของแกตู้แช่ใหญ่ค่ะเต็มเลย เดี๋ยวพาไปดูวันหน้า ตู้แช่ของผักกาดหอมอีกตู้แช่ของคุณเลมโบ้ตอนนี้ เพียบ มะละกอป้อมๆกลิ่นเขาจะเหมือนมะละกอมะละกอหัวทุ่งท้ายทุ่งอะจ้ะตามจอมปลวก ตามท้องไร่อะท้องนา อร่อย ซื้อที่ร้านอินเตอร์มอสนะคะร้านชาวอิสลามค่ะ คราวก่อน ก่อนนู้น หยิบมาสองลูกนะคะ ไปดูได้เลยค่ะคลิปที่เก็บเห็ดดอกกระหล่ำน่ะเขาเขียนว่า ไทยปาปายาแต่ว่าผักกาดหอมเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ไม่เป็นถ้าถ้าจะอ่านคือต้องมานั่งสะกด เขาก็เขียนพาพายาไทยแต่ว่าผักกาดหอมเนี่ยอ่านแค่พาพายา ก็เลยบอกว่า มะละกออะไรก็ช่างมันเถอะเนาะมันเป็นมะละกอดิบ อ่า เดี๋ยวก็ มันก็อร่อยเองแหละอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้เลยว่านั่นมันคือมะละกอไทยเพราะเขาเขียนว่าคำว่าไทยไว้ไว้ตัวเล็กๆนะ พอลงคลิปไปแล้วมีคอมเมนต์เข้ามาพี่นั่นมันมะละกอไทยนะเขาเขียนมะละกอไทยพอย้อนคลิปไปดูเก็บเห็ดดอกกระหล่ำนะคะ เขาเขียนว่าไทยมะละกอไทยจริงๆค่ะก็เลยเพิ่งรู้ว่าเป็นมะละกอไทย ทีนี้ก็ คลิปนี้แหละ ที่คุณลัมโบ้พาไปซื้อกับข้าวเยอะๆอะค่ะลงคลิปไป นั่นแหละผักกาดหอมก็เข้าไปร้านเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับมารีวิวที่บ้านบอกว่ามะละกอไทยก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่อันนี้มันไม่ใช่มะละกอไทยนะมันเป็นมะละกอสเปนราคาถูก <laughs> ถ้าเป็นมะละกอไทยจะต้องอยู่ร้านไทยเท่านั้นค่ะ เราก็เถียงได้เต็มที่เลยบอกน้องย้อนคลิปไปดูไอเห็ดดอกเก็บเห็ดดอกกระหล่ำนะ <laughs> เพราะเราได้ข้อมูลจาก เอฟ ซี คนแรกมาแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยบอกน้องไปว่าให้เข้าไปดูคลิปที่เก็บเห็ดดอกกระหล่ำนะคะ ว่าเขาเขียนเป็นมะละกอไทยจ้ะ อ้าว เผลอแป๊บเดียวมะละเอ้ยเส้นหมดละ อืม ไก่ ขี้เหล็ชัยยาชอบค่ะ <coughs> อบแห้งๆแล้วก็ บี้เล็กๆเล็กๆผสมใส่อาหารกระป๋องเขาอู้ชอบ วันนี้ไม่ใช้ช้อนกลางนะคะ ทานเองจ้ะ ทินมินแอนสกลิง <laughs> ไว้ให้สามี เดี๋ยวจะต้องตำส้มตำให้เขา นึกถึง ไก่ย่างวิเชียรจ้ะ แห้งๆแบบเนี้ย ตอนนี้ทานไก่อบสวีเดน <coughs> นึกถึงไก่ย่างวิเชียร อิ่มทิพย์ <laughs> อร่อยทิพย์ Nu jag är mätt ตอนนี้คือดิฉันอิ่ม Innan jag är jättehungrig คือเมื่อก่อนตอนนั้นคือดิฉันหิวมาก Men nu jag är mätt คือ ตอนนี้ดิฉันอิ่ม อ้อย อมเปรี้ยวอมหอมมันมีเละ <coughs> มะนาวมันมี อัปซีนแคมันทีนอะไรอะส้มลูกใหญ่ๆอะ ค่ะตอนนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะผักกาดหอมก็จะมาขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตาม ช่องของผักกาดหอมแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมานะคะบางท่านก็ช่วยดูโฆษณาให้ดูบ้างไม่ดูบ้างยังไงก็ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจ ในการทำคลิปของผักกาดหอมนะคะอยู่ กับวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะแล้วก็ ให้แล้วก็แบ่งปันค่ะเพราะว่าเป็นคน นิสัยแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณที่ เข้าใจในคอนเซปต์ของการทำคลิปหรือว่าเข้าใจในสโลแกนที่ผักกาดหอม พูดอยู่ประจำนะคะพูดดีคิดดีทำดีหรือว่านำการคิดบวกมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันหรือว่าทำดีต่อบุพการีมันต้องได้ดีอยู่แล้วค่ะ คนไม่เห็นเทวดาก็เห็นค่ะถ้าถึงคนอื่นไม่เห็นตัวเรารู้ค่ะเราทำดีพูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็ผักกาดหอมก็จะมาขอบคุณเรื่อง รายได้จาก YouTube ด้วยค่ะ วันนี้เงินเพิ่งเข้ามานะคะ เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์จริงๆแล้วคือมันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ผักกาดหอมก็จะได้รับเงินจาก YouTube เอ่อเดือนนี้ก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าโคนนะคะ คูณด้วย สาม บาทกว่าๆ คุณเลมโบ้คิดให้ก็เป็นเงินไทย หกพัน กว่าบาทค่ะ เดือนเดือนที่แล้วได้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า โคนนะคะ ก็ได้เยอะกว่าเดือนนี้ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันมีการเก็บเห็ดเก็บอะไรก็มีคนติดตามเยอะนะคะ เดือนนี้ก็จะซอฟๆลง ก็แล้วก็คลิปที่แล้วผักกาดหอมพูดเอาไว้ว่าแม่ขอ อ่าพิเศษที่จะไปส่งธกส ส่งฌาปนกิจนะคะ <coughs> ก็ขอไว้ประมาณห้า ห้าหกพันค่ะ ก็เลยผักกาดหอมก็คิดว่าเออตอนนั้นบอกเออเดี๋ยวลูกจะส่งไปพิเศษห้าพันละกันค่ะ เดือนนี้ก็เลยได้หกพันกว่า หกพัน กว่าบาทนะคะ บาทนะคะ ไม่ใช่โคนค่ะ ก็อย่างน้อยก็ดีที่สุดค่ะ ก็คุณเลมโบ้ก็จะได้จ่ายให้แม่ เอ่อ เอ่อรายเดือนของแม่ที่ที่ต้องให้นะคะ แต่ว่าคุณเลมโบ้อ่ะจ่ายสองเดือนครั้งนะคะ อ่าคือสมมติว่าให้แม่เดือนละร้อย คุณเลมโบ้ก็จะจ่ายครั้งละสองร้อยคือ ใช้ไปสองเดือน เพราะว่า เรา save เรื่องค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมครั้งละสองร้อยห้าสิบโคนค่ะ ก็คูณด้วย สามบาทจุดเจ็ดจุดแปดอะไรเนี่ยค่ะ ก็หลายตังค์นะคะ ค่าธรรมเนียมค่ะ นี่แหละผักกาดหอมก็เลยคิดว่าเวลาการทำ YouTube มีคนติดตามมีพี่น้อง ติดตามมาได้รายได้จาก YouTube ก็จะได้เอามาให้แม่ด้วยนะ มันก็มีค่าอินเทอร์เน็ตของผักกาดหอมด้วย แล้วก็ช่วยค่าธรรมเนียมคุณเลมโบ้เนี่ยค่ะ มันมีความสุขที่สุดแล้วค่ะเนี่ย นี่คือวิถีชีวิตแบบพอเพียงที่แท้จริงเลยค่ะ ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะ ทำคลิปไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขอโทษ ผักกาดหอมก็บอก หลายๆท่านไปแล้วนะคะ ว่าผักกาดหอมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเทคนิคอะไร ไม่งั้นไม่ต้องไป ขอขอร้องให้แม่ขวัญสวีเดน หรือเอ่อเมียฝรั่งชนบทยายตะก็ช่วยนะคะ ช่วย แนะนำให้ ให้ทำภาพอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีนะคะ อย่างครูดาที่มาวันนั้นก็มาสอนให้ผักกาดหอมเอ่อตัดต่อหน้าคลิปนะ ผักกาดหอมก็ได้คำแนะนำจาก บุคคล ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุก คือจริงแล้วที่เอ่ยบ่อยๆเนี่ย นิสัยแล้วคือเป็นคนชอบ entertain entertain ชอบ take care ชอบ ให้ความสนใจ ถ้าใครเข้ามา take care เข้ามาดูแลเข้ามาดีกับเราเนี่ย เราอยากจะเอ่ยถึงค่ะ บางครั้งก็จะเอ่ยถึง เอ่อ เอฟ ซี อยู่บ่อยๆ หยอกเย้าเป็นพี่เป็นน้องอ่ะค่ะ เป็นพี่เป็นน้องเหมือนกับว่าเป็นคลิป ของครอบครัวครอบครัวค่ะเป็นคลิปที่มีพี่มีน้องจริงๆมากมากกว่าแทนที่เราจะมาทำเพื่อให้คนด่าๆเพื่อหายอดวิวผักกาดหอมก็ไม่ทำค่ะมันเสียสุขภาพจิตค่ะก็อยากจะให้ถูกใจทุกคนละค่ะอย่างทำคลิปกินอะไรพวกนี้ผักกาดหอมไม่คิดว่าจะมามีมีการมานั่งกินให้คนทั้งโลกได้ดู ขี้อายค่ะแต่คนที่แนะนำก็คือลูกค่ะ <laughs> ลูกลูกลูกก็คืออ่าผักกาดหอมมีลูกชายสองคนนะแต่ว่า ลูกที่ ที่แนะนำนี่ก็คืออดีตลูกสะใภ้ค่ะ อดีตลูกสะใภ้ ก็ ไม่ได้เป็นลูกสะใภ้แล้วก็เป็นลูกสาวค่ะตอนนี้คนนี้แหละที่เป็นเหมือนเลขาเป็นคนดูแลจัดการเรื่องเงินเรื่องทองอะไรให้ทุกอย่างค่ะแม่จ้องทำคลิปกินด้วยสิจะได้มีคนติดตามแม่เห็น เออไหมเขากินอะไรเงี้ยแซ่บๆดูว่าเออเราทำอะไรแล้วก็กินจริงอย่างเงี้ยค่ะก็ ถ้าห้ามว่าอย่าทำอย่าทำคลิปกินเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอโทษเลยบอกว่าให้ให้กดผ่านไปแล้วกันอันนี้ไม่ได้ดราม่านะ ก็มีหลายท่านเหมือนกันว่า ทำไมไม่ทำไปอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเออทำเองกินเองแล้วก็ลงคลิปของเราค่ะ คนที่ชอบมีคนที่ขอมาก็มีเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคนที่ขอมาด้วยนะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะนานาจิตตังค่ะร้อยพ่อพันแม่เราจะทำให้ถูกใจทุกคนมันก็ไม่ได้ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะขอให้ได้รับผลบุญผลกุศลไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าแม่เป็นคนใส่บาตรแล้วก็เลี้ยงสุนัขบ้างเลี้ยงแมวบ้างอย่างเงี้ยก็เลี้ยงแก้เหงาค่ะมันมาอยู่มากินอะไรก็แม่ก็ให้ทานไปค่ะก็เงินจากลูกสาวจากลูกเขยนี่แหละ จากของลูกสาวก็ตอนนี้ไม่ได้มีเงินประจำก็ได้มาจากการทำ YouTube นี่แหละค่ะ ก็ตรงนี้แหละทุกท่านที่ติดตามผักกาดหอมก็ขอให้ได้รับผลบุญผลกุศลค่ะค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะปลอดโรคปลอดภัยนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาทุกๆท่านเลยจ้า ค่ะเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถามี